การเปรียบเทียบความร้ายแรงระหว่างแผ่นดินไหวกับการขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกาขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย และผลกระทบของแต่ละอย่างก็แตกต่างกันไป แผ่นดินไหว ผลกระทบโดยตรงและฉับพลัน แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างฉับพลันและรุนแรงอาคารบ้านเรือนพังทลายโครงสร้างพื้นฐานเสียหาย ถนนไฟฟ้าน้ำประปา ผู้คนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ผลกระทบทางเศรษฐกิจในระยะสั้น การผลิตหยุดชะงักการค้าและการขนส่งหยุดชะงักความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคและบริการฉุกเฉินเพิ่มสูงขึ้น การท่องเที่ยวลดลง ผลกระทบทางสังคมและจิตใจ ผู้คนไร้ที่อยู่อาศัยเกิดความหวาดกลัวและความเครียดการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ผลกระทบระยะยาว การฟื้นฟูต้องใช้เวลานานและเงินทุนจำนวนมาก อาจส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว การขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกา ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ราคาสินค้านำเข้าสูงขึ้น ผู้บริโภคและธุรกิจอาจต้องจ่ายเงินมากขึ้นสำหรับสินค้าที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ความสามารถในการแข่งขันลดลง ธุรกิจในประเทศที่ถูกขึ้นภาษีอาจเสียเปรียบในการแข่งขันกับสินค้าที่ผลิตในประเทศอื่น การตอบโต้จากประเทศอื่น ประเทศที่ถูกขึ้นภาษีอาจตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเช่นกัน ซึ่งจะนำไปสู่สงครามการค้า ผลกระทบต่อ จี ดี พี นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าการขึ้นภาษีของสหรัฐอาจส่งผลให้ จี ดี พี ของไทยลดลงได้ อ้างอิงจาก Nation Thailand และอาจส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลกโดยรวม ความเสี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอย การขึ้นภาษีอาจนำไปสู่ความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวและเพิ่มความเสี่ยงของภาวะเศรษฐกิจถดถอย อ้างอิงจาก Nation Thailand ผลกระทบต่อธุรกิจ ธุรกิจที่นำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาหรือส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐอเมริกา จะได้รับผลกระทบโดยตรงอาจต้องปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจหาแหล่งสินค้าใหม่ หรือแบกรับภาระภาษีที่สูงขึ้น ผลกระทบต่อผู้บริโภค ราคาสินค้าที่สูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของผู้บริโภค ความร้ายแรงกว่ากัน ในแง่ของผลกระทบโดยตรงและฉับพลันต่อชีวิตและทรัพย์สิน แผ่นดินไหวร้ายแรงกว่าอย่างแน่นอน เพราะก่อให้เกิดความเสียหายทางกายภาพและการสูญเสียชีวิตในทันที ในแง่ของผลกระทบทางเศรษฐกิจในระยะยาวและวงกว้าง การขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกาอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้างและยาวนานกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากนำไปสู่สงครามการค้าและการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกอย่างไรก็ตามผลกระทบจะค่อยเป็นค่อยไปและอาจไม่รุนแรงเท่าความเสียหายจากแผ่นดินไหว ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง